สวัสดีครับ FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ เป็นไงกันบ้างสำหรับแนวทางลาวสามัคคี แล้วก็สามัคคี VIP ลาว VIP เนาะก็ถือว่าเข้าตัวเจาะตัวเน้นล้วนๆเลยนะครับสองแนวทาง ส่วนลาวพัฒนาผมก็ต้องขอโทษด้วยเนาะนะครับมันออกตัวเดิมนะครับเลขเด่นผมหลุดนะครับ แต่ก็เน้นให้ที่3 37เนาะ37 47 ออก 42นะครับสำหรับลาวพัฒนาก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ ส่วนก็มาแก้มือได้เนาะนะครับสำหรับสมาชิกที่ติดตามแนวทางนะครับถ้าเล่นตามแนวทางที่ผมวางไว้นะครับ วันนี้ก็ถือว่าโชคดีกันนะครับสำหรับสามัคคีแล้วก็สามัคคี VIP ส่วนลาว VIP ก็เข้าตัวไม่ได้เน้นเนาะเข้าวิ่งโลดนะครับตัวเจาะไม่เข้านะครับ ก็เข้า2แล้วก็มาตามกันต่อสำหรับแนวทางลาวกาชาดดาวโจนส์ VIP นะครับ ครับแนวทางก็เป็นการคิดและการคำนวณนะครับนำผลที่ออกมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่นจาก0ถึง9คัดได้เหลืออยู่แค่2ตัวที่มีโอกาสมามากกว่าตัวเลขอื่น ฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยง เพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไร เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขน่าจะเป็นไปได้เท่านั้นก็ขอให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม มาดูลาวกาชาดนะครับผลออกวันที่ 20 เนาะออก 394 03ครับ39403 ก็ถือว่าชุดวินมาหมดเลยนะครับ3ตัวแตกด้วยเนาะนะครับมี 4 มี 4 มี 9 มี 3 2ตัวล่างก็ 30 นะครับก็ถือว่าใครวินเข้าหมดเลยนะครับแต่เสียดายตัวเจาะผมไปเจาะให้ผิดตัวเนาะนะครับเลข 5 ไม่มาเลยนะครับเลข 5 ลบเข้าที่เลข 4 แต่ถ้าผมจับเลข 4 มันก็จะเป็น 49 ครับส่วน 3 ตัวเลข 3 ก็อยู่ถูกตำแหน่งนะครับผมไปเน้นในที่ 50 ไงชุดติด 5 มันหลุดนะครับก็ต้องขอโทษด้วยเนาะนะครับเพราะว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับก็เป็นเพียงแค่สูตรคิดสูตรคำนวณนะครับก็ยึดเอาตามสูตรนะครับในเมื่อมันชี้แล้วมันก็ไปออกตรงกันข้ามเนาะแต่ว่ามันก็มีติดอยู่นะครับแต่ว่าชุดวินใครวินก็ได้ทั้งบนทั้งล่างได้ทั้ง3ตัวนะครับต่อที่ดาวโจนส์นะครับดาวโจนส์ผลออก13582 13582 ชุดวินก็มี 1 มี 2 มี 3 เสียดายไม่มี 85 มาอยู่ฝั่งนี้ นะครับแต่ก็เข้าวิ่งลูดเนาะนะครับเลข1ก็ไปวิ่งอย่างเดียวนะครับ2ก็ เข้าวิ่งลูดเลยนะครับ ก็เจาะไอที่27มันออก28หนีไป1แต้ม ครับก็มาตามมาต่อนะครับสำหรับแนวทางนะใครที่โชคดีนะครับผมก็ต้องขอแสดงความดีใจกับทุกๆท่านด้วยนะครับส่วนท่านไหนที่ เสียเนาะนะครับบางที แนวทางเข้านะครับของท่านอาจจะหยิบตัวไปใช้นะครับคือหยิบผิดตัวนะครับบางทีก็ อาจจะไม่ได้นะครับ ก็ต้องกราบขอโทษด้วยนะครับ กลับมาตามกันต่อสำหรับกาชาดกับดาวโจนส์ VIP วันที่ 21 เนาะนะครับวันที่ 21 เป็นของกาชาดนะครับ ส่วนดาวโจนส์เป็นของวันใหม่คือวันที่ 22 นะครับ 2568 ลาวกาชาด ลาวกาชาดวันนี้นะครับชุดบิน 09623 09623 จุดวินนะครับส่วนเลขเด่น เอาตัวเดียวไปเลยเนาะ มันได้0กับ9เขียนไว้2ตัวแล้วเดี๋ยวผมเน้นให้0กับ9นะครับวันนี้ผมเน้นในที่เลข0เจาะที่06 02แล้วก็03 06 02แล้วก็03ส่วน3ตัวนะครับจับให้ที่306นะครับ306จับ6ระวังเลข9ด้วยนะครับ306 309ก็ได้นะครับผมจับให้ชุดเดียววันนี้3ตัว ในที่เลข0ที่น่ารู้ที่สุดก็ชุดนี้เนาะนะครับ ชุดรองก็จะเป็น03หรือเอา3ตัวไปตัดเล่นก็ได้นะครับหรือว่าจะจับเอาในวินเลยนะครับ ก็ยึดเลขเด่นเป็นหลักนะครับ ตัวที่ผมไม่ได้จับก็คือตัวประกบนะครับ ตัวประกบ62 63 23นะครับ ครับต่อที่ดาวโจนส์นะครับ ดาวโจนส์ VIP ชุดวินวันนี้นะครับ 74901 เอา 74901 เลขเด่น ก็ได้เลข 7 กับเลข 4 ครับ ส่วนวันนี้ตัวที่ผมจะเน้นให้นะครับ เน้นให้ ผมเน้นให้ที่เลข 7 แล้วกันเนาะนะครับ เลข 7 ก็จะเป็น 79 70 71 3 ตัวผมจับให้ที่ 4 7 9 นะครับ เน้นให้ 7 ระวัง 1 กับ 7 มาด้วยกันเนาะ ก็เพิ่มมาอีกชุดหนึ่งอ่ะ 471 ได้เขียน 2 ชุดแล้วก็ใส่ 2 ชุดไปเลยเนาะนะครับ จะได้ไม่แตกต่างกัน ตัวนี้ก็ 309 กับระวัง 6 กับหัว ส่วนชุดที่เน้นได้ก็คือ 79 นะครับ 79 หรือก็อย่าลืมเลขเด่นมาด้วยกันด้วยนะครับ หรือต้องการเพิ่มเติมก็จับมาในชุดวินเลย เน้นที่เลข 7 ที่ผมเน้นเลข 7 ให้ระวังเลข 1 ด้วยนะครับ 7 กับ 1 จะมาด้วยกันเราจะ 71 714 719 ไปอยู่ในวินนี้เนาะนะครับ ครับใครที่รับแนวทางก็เก็บเอาไว้นะครับ ครับตอนนี้ก็ขออวยพรนะครับให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโชคดีในวันที่ 21 เดือน 7 พ.ศ. 2568 นะครับกับแนวทางลาวกาชาดส่วนดาวโจนส์ก็เป็นของวันที่ 22 นะครับก็คือเข้าวันใหม่นะครับเที่ยงคืน 30 นาทีคือผลออกแล้วนะครับ ถ้าท่านจะนำไปใช้ก็น่าจะก่อนเวลานี้นะครับ ครับก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอให้โชคดีมีโชคกันทุกท่านนะครับสวัสดีครับผม